สิ้นสุดการรอคอยเหมือนกันนะครับผมสำหรับ MV เต็มมาเรียบร้อยได้เวลาของ Gen 4 CGM48 เพลงสิ้นสุดทางแพ้จะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วเชิญโอ้โหรอมานานแล้วน้องสตังปอนนะครับ ได้เวลาแล้วนะ เชียงใหม่ครับบรรยากาศวุ่นวายฮะคูเมืองแน่นอน นี่ไงผมจำได้ผมเคยไปจอดรถซื้อของอยู่แถวนี้ นะครับ เพลงเราได้ฟังกันไปแล้วนะครับอันนี้ขอ React MV 6 นาทีกว่าเลย น้องฟังเพลง น้องนิชามีเสน่ห์มากนะผมว่า โอ้ซูม วิอะไรโดนหัวอะไรลอยมาโดนหัวหนูนะครับ โอ้ยคนลุกคนลุก โอ้วิ่งทะลุแบบมีความเป็นแอนิเมชันแอนิเมะเลยนะ ชุดนักเรียนวิ่งเลย
มันง่ายมากที่ทุกคนจะไม่คาดหวังว่าเราจะสำเร็จ ทุกคนคิดว่าฉันไม่มีทางทำได้ จริงอยู่ที่เราไม่เหมาะกับสิ่งที่ทำอยู่นี้ งั้นฉันก็ไม่ต้องเต็มที่กับมันมากก็ได้ จริงไหมล่ะ ไม่พูด
น่ารักอ่ะผมว่าน่ารักอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาต จัดอะไรนิดหน่อย นะครับเรื่องเสียงนิดนึงโอเค สดไงสดไง
แล้วไม่พูดจริงๆว่าพยายาม่เราจะไม่พูดอีก
นี
เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอทำ
สวย สตังปอนนั่งตรงนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าหัตถกรรมนะครับตะกงตะกร้าจักสานต่างๆ
มันเต็มที่ทุ่มเทสุดๆแต่ก็ได้แค่นี้ แค่นี้ก็พอใจแล้วใช่ปะ ไม่จำเป็นต้องจริงจังกันเกินไป
กำลังดูท่าเต้นใคร
เธอวิ่ง
อ๋อดูรุ่นพี่ดูรุ่นพี่เพลงรุ่นพี่ไง
แล้ววิ่งแล้วรู้ว่ามันเหนื่อยแค่เดินก็พอไม่ใช่แค่ทำมันไม่น่าจะ
ปลายฟ้า
เราพักกัน
วาเลนไทน์ น่ารักนะ
พวกเรามันรู้ทุกคนนั้นต่าง
เป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่อยู่ในเชียงใหม่ใช้ชีวิตเขาเรียกว่า ประจำวันอะไรเงี้ยทั่วๆไปหลายๆคนก็ประมาณนั้นแหละ ใช้ชีวิตอยู่
ก็อยากจะพัก
น้องคนนี้ก็นะสตังปอนก็เดินอยู่แถวๆตลาด ยังง่วงนอนอยู่เลยนะครับปลายฟ้าเรา
บางทีก็อยากเปลี่ยนไปไม่เป็นอย่างเก่าสิ่งนี้แหละจะคอยกระตุ้น
ทุกคนเหมือนได้ลิงก์บางอย่างนะครับมีเหตุผลบางอย่างที่หยิบสิ่งของสิ่งนั้นขึ้นมาสงสัยอยู่ว่าคืออะไรทำไมยังไง รู้สึกพิเศษในสิ่งนั้น
คนที่แพ้อย่างนี้
โอ้ทุกคนได้อันนี้หมดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ลองวิ่งดูสักทีสักทีได้หรือเปล่า
อ้าวมีรุ่นพี่มาแจมด้วยล่ะครับน้องจริงๆเหรอเมื่อกี้ แต่ไม่ยอมถ่ายหน้าเต็ม โอ้โหหน้าเนียนใสน่ารักมากน้องสตางค์ปอนนะครับ ชัดมากครับนี่ 4K ตรงนี้น่ารักที่สุดนะครับ แหม่ เฮ้ย น้องเพลินเหรอใช่ดิ มายืนแบบ มายืนรับน้องรุ่นใหม่อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเป็นเหมือนสิ่งของมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่แบบหยิบขึ้นมาปุ๊บ เรามองเห็นแบบ รุ่นพี่จะมารับเราไปอยู่ด้วย <laughs> ไม่เอามันหยอกหยอกนะครับผม หลอกหลอก นี่ใครอ่ะ เอ้ยสีตา สีตามาแจมด้วยว้าว Amazing จริงๆ โฟกัสไปที่หน้า
ความรู้สึกสิ้นหวังเนี่ย ไม่เท่เลยเนอะ ฉันนับถือคนที่ทำทุกอย่างออกมาได้อย่างเต็มที่นะ แต่ก็มีความสงสัยว่าพวกคุณไม่เหนื่อยกันหรือไง ฉันเองก็จะทำมันเหมือนกันนะ
เหมือนมีความเป็นอนิเมะเลยเนาะ มีทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆเหมือนแบบการ์ตูนอะไรเงี้ย
ในแบบของฉัน
แย่
ใช้แรงกายใจมากมายอยู่ที่ใครจะลงแรงไปมากเท่าไหร่ เหงื่อบางคนไหลเพราะใช้พลังกายและบางคน
อ๋อนะครับเต้น นิชาเท่าที่ผมสังเกตดูนะเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่เต้นลายดีมากตั้งแต่งานคอน นะครับ หลายๆเวทีเนาะที่เห็นมาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะเวลาน้องเต้นคือแบบเต้นแรงเต้นสวยด้วยนะลายเต้นดีมากนะครับคนนี้Official น่าจะมองเห็นอะไรบางอย่างนะครับจริงๆเด่นมาก ทุกครั้งที่น้องเต้นนี่น่าสนใจน่าจับตามอง น้องๆล้อมวงกัน นะครับ สตังปอนชี้ไปบนต้นไม้เลยทีเดียว
ต่อจากนี้คงเริ่มมีคนยอมรับแล้วเก็บรักษาทุกความตั้งใจในใจ
น่ารักทุกคนจริงๆแหมสดใสจริงๆสตังปอน
กันที่ก้าวไปต่อข้างหน้า
นิชานี่แบบเด่นมากเลย เด่นจริงสมเป็น center เนาะ เพลงรุ่นครับเพลงรุ่น พวกเธอลุกขึ้นมานี่เลย
ก็จะทำให้ความเร็วเปลี่ยนไป
อ้าวค่อยๆตามเพื่อนให้ลุกตามนะครับ มานี่มานี่ฉันพาไปดูไรเด็ดเร็วๆ
ต้องการแข่งขันกับใครๆแต่ต้องพยายามเดินไปสู่เส้น
เตตาครับ ยังไงฮะ
ชัย คนที่แพ้อย่างนี้ จะใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแคร์อะไรใดๆ
น่ารักอ่ะ สนามที่ไหนเนี่ยด้านหลัง ไม่รู้ที่ไหนครับใครอยู่เชียงใหม่น่าจะรู้จักกันนะครับด้านนี้ตรงนี้ น่ารักอ่ะ
ความจริงนั้นก็คือ
MV ดูเรียบง่ายเนาะ แรงมากครับ น้องๆ มองเห็นความวุ่นวายของแต่ละคนไปยืนด้วยกันนู่นนี่ทำนู่นกิจกรรมนะครับเป็นคู่คู่แยกบ้างเต้นบ้างนะครับกิจกรรมของน้องต่างๆนะครับเรียนด้วยกันอันนี้โรงเรียนเรียนด้วยกันในคู่นี้นะครับคู่นี้ก็เป็นพี่น้องกัน น้องสตังปอนมาเต้นตรงกลางนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บก็เปลี่ยนไปนะครับ โหเต้นแรงมาก สดชื่นสดชื่น รุ่นพี่วิ่งนำไปแล้วนะครับรุ่นน้องกำลังมองอยู่ว่าจะวิ่งตามดีไหมนะครับแต่คงตามแน่นอน <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนชุดรันม่าหรือเปล่า ดูจากข้างหลังเหมือนจะรันม่านะแต่ยังไม่เห็นใช่ไหม
เราอาจจะ
คมๆเลยอ่ะ น่ารัก สาวแว่นก็น่ารักสาวไม่แว่นก็น่ารักทุกคนทุกคนทำได้ดีนะเนี่ยครับทำได้ดีมากฮะ
ไม่มีใครชื่นชม ในชีวิตของเราก็ไม่
อ่ะ วิ่งแล้วหันกลับมาดูน้องๆน้องๆจะตามมาไหมนะ ครับจริงๆหันไปดูน้องนะครับ ตามมาไหมน้อง น้องว่าไงครับ
จะเป็นยังไงก็ช่างมันอยู่
มาที่มา ตามพี่มาเร็ว
ไปได้
โอเคหนูมั่นใจแล้วหนูจะตาม ลุยกันเลย น่ารักสดใสจริงๆ
ผู้คนที่แพ้อย่างนี้ ทำไมไม่ลองวิ่งดูสักทีสัก
เพลงรุ่นสี่ได้แบบติดแบบร็อกๆเนาะ ไม่เบาเลยทีเดียว
ทีได้หรือเปล่า ลองทำดู
ลันมาดิผมจำได้เลย
ทำให้เต็มที่สักครั้งถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงจุดหมาย
รุ่นหนึ่งนำหน้ารุ่นสองรองลงมารุ่นสามนะครับ ก็อยู่แบบเยื้องๆกัน วิ่งตามทันไหมน่ะ เหนื่อยไง โอ้โหวิ่งตามรุ่นพี่นี่มันเหนื่อยจริงๆเลยนะ สตอรี่แบบ ง่ายๆเรียบๆนะครับ ตาแบบพร่าเลยนะครับเหนื่อย นี่น้องเพลินมาเร็ว พี่จะพา
ฉันถูกเรียกว่าเป็นคนขี้แพ้มาโดยตลอด
ไปต่อ
ฉันเองก็คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้มาตลอดเหมือนกัน มันคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก แม้ฉันจะพยายามทำมันอย่างเต็ม
เฮ้ยถอดแว่นแล้วเว้ย น่ารักจริงเลยอะแบบสตาร์บอล
ที่แล้ว แต่ฉันก็จะลองทำดูนะ ทำในสิ่งที่คนขี้แพ้สามารถทำได้
ใส่ชุดเซมแล้วนะครับ พวกเราเอาไงก็ดีจะไปต่อไหมหรือไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินข้างทางก่อนหิวแย่แล้ว เธอว่าไงอ่ะฉันง่วงนอนแล้วอะเฮ้ยน่าไปหน่อยอีกหน่อยนึงเดียวเองปะอ๋อโอเค <laughs> ไปครับ จบแล้วครับ ง่ายๆเรียบง่าย น่ารักอ่ะตรงเนี้ย ตรงเครดิตอ่ะ น่ารัก เขาเรียกว่ามีความเป็นอะไรที่แบบ New Gen จริงๆนะ สดใสแบบเด็กสาวยุคใหม่ 2025 ของเราเนาะปลายปีนะครับ นี่คือความใหม่ของแท้ครับสดใหม่นะครับยิ่งกว่าปลาในตลาดก็ต้องน้องนี่แหละ CGM รุ่น 4 น่ารักอ่ะ เป็นการถ่ายแอคต่างๆที่น่ารักมากนะครับใช้ฟอนต์ต่างๆที่มีความเป็นยุคสมัยนี้ น่ารักอะปลายฟ้าอะไรเอ้ย นะครับ โอ้โหน้องชินเน่นะครับโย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  น่ารักมากครับ เต้นแรงมากนิชานี่แบบแน่นอนอะ จริงๆนะเวลาผมดูอย่างนิชานี่เป็นคนที่เต้นแล้วแบบดึง สะกดคนที่ดูน้องต้องแบบต้องมองนะอะไรประมาณนี้ ทุกคนต้องมองฉัน แบบมีดราเมจส่องให้มองอ่ะ สะกดวิญญาณนะครับ น่ารักมาก ทุกคนทำได้ดีครับ New Gen โอ้ยโอ้โหสตังปอนมาปล่อย
ถูกเรียกว่าเป็นคนขี้แพ้มาโดยตลอด
damage อะไรตอนนี้น่ารักที่สุด น่ารักนะครับ อ่ะพิษณุโลกหวังว่าจะมานะครับรถโชว์วันที่ 13-14 เดือนหน้านะครับรอนะเดี๋ยวไปหานะครับ
ฉันเองก็คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้
จะไปดูจริงๆหน่อยไม่ใช่น้องจริงๆจะไปดูตัวจริงหน่อยว่าน่ารักขนาดไหนนะครับ
ตลอดเหมือนกัน มันคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก
แล้ว
แม้ฉันจะพยายาม
นิชานี่มีเสน่ห์ดูมีอนาคตนะครับเจน4นี่แบบสดใหม่เฟรชจริงๆ
อย่างเต็มที่แล้ว แต่ฉันก็จะลองทำดูนะ ทำในสิ่งที่คนขี้แพ้สามารถทำได้
เป็นเพลงที่แบบมีพูดไว้ด้วยในเพลงเลยทีเดียว โอเคจบเรียบร้อย เป็นเพลงที่แบบเขาเรียกว่าติดล็อกเนาะ เต้นแรงๆติดล็อกอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ reaction สุดเฮ้ยไม่ใช่สุดเส้นทางสิ้นสุดทางแพ้จะสุดเส้นทางเลยคุณนะครับ เป็น MV ที่ผมชอบนะครับเพราะว่ามีน้องสตางค์ปอนอยู่และน่ารักมากนะครับผม แหมได้เห็นถอดแว่นสมใจแล้วนะครับน้องถอดแว่นจริงๆด้วยนะครับผมใส่แว่นก็น่ารักถอดแว่นก็สวยๆนะครับใสๆกันทั้งทุกคนแหละนะครับทุกคนทำได้ดีหมดชินนงชินเน่เอล วาเลนไทน์นะครับนิชาสตางปอนปลายฟ้านุ่นนี่หงหยกนะครับทุกคนทำได้ดีมากๆครับผมเป็น new gen ที่น่าจับตามองฝากสนับสนุนน้องๆ CGM รุ่น4กันด้วยนะครับวิ่งตามเพื่อนๆไม่ใช่ดิวิ่งตามพี่ๆมาติดๆนะครับรุ่น1รุ่น2รุ่น3นะครับและนี่คือรุ่น4 CGM48 ฝากเหน่งคุงชาแนลกันไปด้วยนะครับ MV เข้าใจง่ายย่อยง่าย เขาเรียกว่าถ่ายทำแบบง่ายๆสบายๆสดชื่นสดใสกันทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมแม่ ชอบสดใส refresh นะครับสดชื่นเลยน่ารัก